เขาลงขอนแก่น ลงอุดร
ผู้ในการดร นักชนะนะคะท่านเป็นผู้ในการศูนย์ โรงเรียนทั้งประเทศนะคะของกระทรวงศึกษาธิการเป็นตัวแทนกระทรวงศึกษาธิการมาวันนี้ตลอดเวลาทั้งประเทศนะไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะคะเนี่ยคุณแม่ก็ก็ ทำตามขั้นตอนนะคะเพราะว่าปกติเขา
แต่ ที่ผ่านมาค่ะ ฉันไปรับแล้ววันรุ่งเช้าด้วยความที่แม่ยังไม่เชื่อค่ะก็เลยพาลูกมาแล้วให้รีบแจ้งความจะได้รีบดำเนินเร็วที่สุดค่ะ
ใบอันนี้
วันที่สิบก็ยังไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ
เราใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ถ่ายนะครับน้องก็พาไป
ก็ต้องพิสูจน์ว่าเหตุเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เป็นอนาจารหรือข่ม
งานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้รายงานเข้าไปนะครับ
มัน เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนประถม ก็ก็พศสองพัน ห้าร้อยสิบห้านี่ก็เป็นอำเภอเป็นกิ่งการศึกษา
อะไรก็ตามมันจะอยู่ทั้งสองฝ่าย
ที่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 เด็กบอกก็ใช่ครับ
ข้างในห้องน้ำหรือว่า
กล้องวงจรปิดที่มีทั้งหมด
สิบตัวครับ สิบครับ
ผมก็ถามมาถึงจุดนี้ครับผมก็ถามเด็กว่า น้อง ถึงถึงถึงตรงไหนบอกผมว่าชี้ตรงนี้หนึ่งตัวเด็กบอกไม่ใช่ครับพาไปตรงนี้ครับผมก็ถามว่าตรงนี้ไหมครับก็บอกไม่ใช่ชี้ตรงไหนเขาพยักหน้าใช่
ข้างในเปิดได้ไหมคะ
เปิด
ได้ครับขอดู
ในห้องน้ำผู้ใหญ่
ไม่ได้ครับเข้ามาเด็กเด็กก็ไม่ได้ใช้
ห้องน้ำที่ที่เราใช้เฉพาะ
เข้าไปเลย
ก็ห้องกว้างเลย
ไอ้แถวนี้มันจะมีเฉพาะด้านด้านหน้าครับ
ตรงนี้ไม่มีเลย
อืม
เนี่ยมีกล้องเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม มันมันแค่สุดแค่ไหนคะ
ตรงนี้จะมีคุณครูใช้สอนนักเรียนครับ แล้วก็นั่งรับสำหรับรับ
ตรงนี้ที่ไปสุดไหนอะคะ เอ่อตอนนี้นะคะทางเกี่ยวกับเรื่องคดีก็เป็นไปตามกระบวนการที่ทำที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการนะคะส่วนสภาพจิตใจเนี่ย น้องเขาก็ต้องมีการรักษาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจนะคะซึ่งเมื่อวเมื่อวานก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ให้ยามาแล้วก็ฉีดยามาด้วยนะคะ เพราะว่า ยังมีอาการอักเสบ แล้วก็มีเลือดออกด้วยเมื่อวานที่อวัยวะเพศนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องเขาก็ดีขึ้นขึ้นมาแล้วไม่มีไข้ นะคะก็คงจะพร้อมสอบสหวิชาชีพในวันพรุ่งนี้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันก็ประสานกับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งพมจ.นะคะแล้วก็บ้านพักเด็ก ซึ่งทางพมจ.เนี่ยก็จะเข้ามาดูแลนะคะอาจจะมีการเยี่ยมบ้านแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วย ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยดิฉันก็วันนี้ได้เดินทางมากับท่านผู้อำนวยการดร.ชนะนะคะเป็นผู้อำนวยการเป็นตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะมาดูโรงเรียนมาดู สภาพอะไรต่างๆเนี่ยว่าที่เด็กชี้ว่าเหตุเกิดตรงนี้เนี่ย มันเป็นมันยังไงมันเป็นอย่างไรอะไรเพื่อที่จะต้องมีมาตรการที่ให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แก้ไข นะคะ
ส่วนตัวเด็กนั้นนะครับระหว่างการ รวบรวมหลักฐานนะครับถ้าแน่ชัดเจนแล้วนะครับซึ่งเด็กก็ต้องมีวิธีการดำเนินการพิเศษนะครับซึ่งต้องสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพนะครับ ก็จะดำเนินการหลังจากนี้นะครับผู้เสียหายกลับมาจาก มูลนิธิแล้วนะครับเราก็จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปในการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ หาหลักฐานที่ชัดเจนนะครับโดยการ เพื่อที่จะนะครับดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อสอบคำผู้เสียหายเสร็จแล้วนะครับได้ข้อมูลหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นการกระทำผิดเรื่องใดนะครับ เป็นการอนาจารหรือข่มขืนนะครับเราก็จะดำเนินการหรือผู้ต้องหาเป็นผู้ใดนะครับก็จะดำเนินการต่อไปถ้าเป็นเด็กนะครับ เด็กซึ่งกฎหมายระบุไว้แล้วว่าถ้าเด็กอายุ น้อยกว่าสิบขวบนะครับก็จะดำเนินการอีกมาตรการหนึ่งก็คือเรา เอ่อถ้าเป็นเหตุจริงนะครับก็จะแจ้งมาให้สอบปากคำให้ปากคำแล้วก็ให้ผู้ปกครองรับตัวไปดูแลนะครับแต่ถ้าสูงกว่าสิบเอ็ด สิบปีนะครับก็จะมีอีกมาตรการหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าคนมีชัดแจ้งก็จะมีแนวทางอย่างหนึ่งนะครับ หรือระหว่างการดำเนินการเราจะต้องควบคุมยังไงดูยังไงนะครับก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายที่ต้องดำเนินการ ต่อเด็กนะครับโดย นะวัตถุประสงค์คือในการคุ้มครองดูแลเด็กนะครับ
ฉันไปรับลูกจากเลิกเรียนนะคะแล้วทีนี้ช่วง เย็นของค่ำวันที่แปดลูกก็บ่นค่ะว่าเจ็บ แล้วทีนี้ก็อาบน้ำให้ลูกแต่ลูกไม่ให้จับไม่ให้ล้าง พออาบน้ำเสร็จก็เลยขอเช็ด ลูกก็ไม่ยอมให้เช็ดค่ะ ก็เลยกล่อมไปกล่อมมาลูกก็ยอมให้เช็ดแล้วก็เจอ มีน้ำขาวขุ่นขาวติดที่อวัยวะเพศลูกและดิฉันก็เลยถามลูก
แต่ตรงตรงนั้นตรงนั้นมันไม่ใช่เป็นเป็น ดี เอ็น เอ มันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ นะ
ใช่
มันต้องพูดให้ชัดเจนนะ
ค่ะ เป็นน้ำขาวขุ่นขาวนี่แหละค่ะซึ่งแม่ก็สงสัยว่ามันคืออะไร ด้วยความที่เราตกใจ และลูกก็วิ่งเข้าไปร้องไห้ในห้องนอนนะคะ เราก็เลยเข้าไปสอบถามลูกเกลี้ยกล่อมแล้วลูกก็บอกว่าโดน รุ่นพี่ที่โรงเรียน ชวนไป ทำอะไร เพราะว่าลูกเดินไปซื้อขนมคนเดียวตอนพักเที่ยงค่ะ แล้ววันรุ่งเช้าด้วยความที่แม่ยังไม่เชื่อค่ะก็เลยพาลูกมาที่โรงพยาบาลคำม่วงวันที่เก้า แล้วก็ตรวจที่นั่นทั้งวันค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่
คุณหมอบอกว่าไง
คุณหมอบอกว่า มีการฉีกขาดจริงค่ะ
ไอ้ใบที่